คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะปริญญาไม่มีแต่มีหีนะคะ แต่มีหมอยนะคะใส่หมอยเมื่อ โอ้ยอีห่า หมอยหยังมาหล่อนก็หัวเอียนแท้ แอะแม่นบอกอีหยังบาดเนี่ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องสาวกับน้องสาวว่าพ่อบาทพ้องปากคือ จะมาเลี้ยงหาสีนะงานเอียนเก่งเก่ง แต่จังไม่ละเมอเนี่ย ฮะ ตา มันพี่บาทจะไปสีมึงอยู่หัน
ตำรวจสี่ตัว
ตำรวจ มี มันมาดิมึงยืนอยู่หันตี เจ้าหน้าที่ จะสิจับมันมาดิหรือว่าจะสีมันอีหลี จำได้ไหมค่ะพี่น้องสวัสดีพี่น้องทั้งอำเภอชุมพลบุรีจำโสได้ไหมคะ โสหยังมาดี โสถิ่ม มาหัวแม่มึงอย่างมึงเป็นน้องกูมึงอย่ามาหัวกูแล้วกูจีโตเปรียบประไดเล้งไอ้อีห่านี่ มึงรู้ว่ากูจีผ้ามาหยังมือนี่ ฮะ มาสีตำรวจ มึงอยากบ่ ห้ามตีกันเด้อมื้อนี้พอสิไปเมียตำรวจให้เรียนในซอดแจ้งจะมีเวลา มื้อนี้อีหากูนัดอีปอดไว้ ว่าสิมาแก้บนศาลเจ้าแม่ชงโคเพราะว่าใหญ่ผ้ามึงไปทองสารพันในทีหนึ่งมึงจำได้บ่ จำได้ ติ เออบัดนี้อีแปลกไอ้เขียวก็เดินออกมาแท้ เอิ้นมันดูมันก็เดินออกมาแท้
อย่างมาไว้ในอีหาขวาปากมึงเร็วๆจะบอกท่านบาทท่านแย่งเขานะ สวัสดีค่ะ เมียพลังบุได้นี่ค่ะ ได้ผัวฝรั่งหาคนหกคน เขาส่งเงินมาใส่เหรียญละ700,000 800,000ใส่จังได้ก็ใส่บ่เบิดก็เลยไปเฮ็ดหน้าใหม่ เฮ็ดออกมาแล้วจะเป็นจังซี่วันนี้ไหม กูจะออกไปไปตำที่นิกหมอทีมอยู่ ไปฮักกันสามมาเป็นหมูมาเขียวและเรียกเขียว หูหนวกที่ฮาน่ะแม่ ว่าทำดังไม่ได้ยินไม่ได้ยินได้หาพ่อใส่มันเนี่ย การว่ากับพ้นหูหนวกต้องว่าปากกว้างๆมันจีซ้อนปากเข้าตัวแม่เดี๋ยวเขียวเขียว
ยาว
มันอย่างปอด
ย่างไว้วาย
อีหามึงกูค่ายคิดน้ำเพ่งหัวหน้าร้องมั้ง
คิดว่าจังใด
จะได้จะร้องเพลงล่ามกยกกับเป็ด
ร้องว่าจังใด
ไอเห็นเจ้ามาตั้งแต่นานโดนตั้งแต่น้องหน้ามนนั่นหีหน่อยน้อยพะนะ
หาก่อนใส่มึง ว่ากันจีบทัวเขาบอกว่าจังสันดอก
บ้าวยาง หอด
ฮอดละติ
โอ้ ว้าอีโออีห้าขวบมึง
โอ้ยอีปล่อยแม่มึงสั่งไอ้อย่างนี้อีหามึงคือหน้ามาแท้
ไปหาเพื่อนสาวนี่ล่ะอีเขียวหูหนวก
ฮะ
อีเขียวหูหนวก
ไปฮักกันอยุใส่
โอ้ยนี่แหละอยู่ทางออกนี่แหละเพื่อนสาวบ้านมันอยู่ใกล้ๆนี้
อีหามันแห่งเหลือกูแห่งอยากเลงมึงรู้ว่ามึงจำได้บ่ที่กูโทรหามึงมือน่ะนะว่าสิมาแก้บนเขาไปแข่งสารพันได้ที่หนึ่งนั่นดี
เอากระจำได้อยู่หมองนี่ก็แล้วหมองเขามาแก้บนฮะนะ
กูก็เป็นคุ้นๆอยู่แต่ว่ามันแมนอยู่บ่ละปอน
กับแม่
ว้าว อีหนูตกปากอีนั่งตกกิ้งหีกูตกใจ
เดี๋ยวนี้เหรอ
ไม่หยังบาดนี่
เอา
เออ
ผีหลอก
ว้าว โอ๊ย อีห่ามึงเอ้ยสบายให้ผีตัวสวบข้อมึงก็นำมึงจังเตือน
มดกับมีความเป็นส่วนตัวเป็นของเจ้าของ
พ่อโลกเพเล่หน้าบ้าอีหลี
มาแก้บนพยังมาพ่อผีหลอกอยู่ตั้งแต่ห้องน้ำน้ำบ่ไหลกูกับพ่อแห้ง
มันมาเป็นผีหลอกดอกขึ้นมาพี่นี่แหละสารแต่แม่ทรงโคกุหลาบดำจังหวัดศรีสะเกษล่ะ
มีบอกค่ะ
เออ เมื่อกูมาบ่ามาโบสถ์แล้วก็เป็นจังซี่ล่ะอีห่ามึง
วายอีออด
ฮะ
สารแต่แม่ส่งโคหามึงเอาผ้าเหลืองมาคุ้มซะมาคือปะพุทธมันบ่แล้ว
อีห่ามึงลองถอดหัวออกก็ไว้แม่นเอียนตัวนั้น
เอามาดิมาหอดเรียกกับบอกก้าวเพื่อจะต้องโอ๊
เอาการบอกกามันต้องจุดธูปด้วยแหละ
มาแล้ว
เอ้ากูก็เรียกมาธูปมาบาทเนี่ย
ไม่อยาก แก้
เอ๊ะ มึงเอามาอยู่สิ เออมึงก็หูจากคนอยู่ในอีหานี่กระเดย เอา มึงมาเผาพอมึงหลายแต่อีหาจุดบอกทีก็จุดบอกดอกเดียว ว้าจะมาบอกอีหยังบัว
แล้วประมาณอย่าง
แบกอีหยังไว้ไหม โอ้ยาว กูฟังบอลูเลียงมันมาอีหยัง
มันมากูเอามาหลายดอกมึงก็จูดซะมึงอยากจูดนั่นตัวมันว่า
เอาสิโอ้ยหน่อยอีแห่มึง
เอาประเดี๋ยวแท้คนหูหนวกกับคนปากถึงมันออกกันหูเลี้ยงก็นี่เนาะ เอาเลยได้ไปจุดแฮะ
จูดบนนี้กูจะไปอยากไปใส่ละบาท เอาตามดอก
เจ้าแม่คือจะทำงานหนักแต่กันจูดเพื่อนกัน
อันแล้วเตอเมื่อดอกเอาสู่เขามึง
บอกไปให้กูแน่มันเนาะ
เทิงโลกอีนึกกับปากว่านี้เป่ายางหนีหาพ่อใส่
จังใหม่ผู้ดังกันเนาะ
แม่ไม่อยากมาจูดยาก
เดี๋ยวไป
เป่าหาแม่มึง
เออบนรับรู้แล้วแหละเอาไปปากโลดบานี้
สาธุเด้อเจ้าแม่ ลูกหลานนักกาไว้จังไหนลูกหลานก็ไม่เห็นไว้จังสันแล้วว่าผิดคำสัญญาดอก
อ่ะ
มาฮอดจอดถึงแล้วมื้อนี้มาบอกมากาถือขวดทูบแล้วก็คือสิรับรู้แล้วล่ะแต่ว่าอะ
เอ๊ะ ไม่อยาก
เจ๊แบะกระถางทูบผู้ใส่
เอ๊ะ
โอ้ย ไม่ได้เอามา แม่กูที่สักไปใส่หรือมีจะแปดเวทีบาทนี่ ฮะปอน
แต่ก็บ่เตรียมพร้อมแน่ฮะนี่
โอ๊ย สักไปใส่ล่ะ
ปักไหนครับ
ขออนุญาตบาทคำเด้อเจ้าแม่ ผมปล่อยเรื่องบอกกระถางถูกมาเพิ่งหัวเจ้านี่ล่ะ โอ๊ยแง่กับบอล
ไอหอมหอม ไม่หัว
แง่มันโอ๊ยปากได้อีหลี ขออนุญาตบาทคำเด้อค่ะ เออได้อยู่บาทนี้
กันอีเอ็นไปพอดีบอกก้าวบ่เดียวกาสิเอาน้ำมนต์มาเฮ็ดตัวบัดนี้อีโอด
เอามึงอยากได้น้ำมันไปรักษาติ
หันแล้ว
กูได้ยินมามึงเจ็บมึงไข่หลงมึงกลับไปเฮ็ดเอาโลด
จะเอาน้ำมนต์ไปอาบค่ะเด้ดิเดี๋ยวเอาน้ำมนต์มาเขียว
เออ
สาธุดิเตรียมพร้อมดีดี
เอา
สาธุเด้อเจ้าแม่ข้าสาสีที่ดีเฮ็ดน้ำมนต์ให้ลูกหลานแม่ค่ะจะได้เอาไปอาบไปกินที่สันดอก
พี่น้องเอ้ยคนได้ยินมันเอาเทียนเฮ็ดน้ำมนต์เจ้าแม่ก็เอาตีนแกงเฮ็ดน้ำมนต์จังสันฮะเนี่ย
มาเหม็นแต่ว่าเจ้าแม่เหยียบขี่ม้าบ่มาหานี่ โอ๊ยแต่เดี๋ยวจะเอาตีนเฮ็ดน้ำมนต์เนี่ย
อันอีหามึง
เอาเขียวไปไว้เขียว
ว่าตั้งแต่เป็นอันเจ้าแม่เฮ็ดอะไรมันก็สักสีเหมือนนั่นแหละมึงเอาไปกินโลดมึงสีได้ช่วงได้เช้า
ที่ วันนี้เฮ็ดน้ำมนต์แล้วสิป้อนไข่เจ้าแม่ได้เซ็นไหวเอาเงินก็บัตร
มึงถวายมึงอันบ้าบาบนไข่ไว้ดี
หันแล้ว
เอาถวายเร็วๆมันไข่ดีเพื่อไข่สุกอ่ะ
เดี๋ยวเอาไข่มาเขียวเขียว ไข่ต้มย่างดีคุณแล้ว
มีมันบาดนี่
บอกมาฮ้อนๆบ่ได้ ก็ฮ้อน
เอามึงบายกูคือฮ้อนบาดนี่
อันนี้อาปากคือเล็กค่ะ อ่ะ ไม่ยังอ่ะ
จะแม่แขน
น้ำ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 
เอาตายแล้วเดี๋ยว
เอ๊ะ
น้ำน้ำ
เอาน้ำมาเร็วๆ
เดี๋ยว
เอาน้ำอยู่ใส่น้ำอยู่ใส่ ตายแล้วจะแม่กูบาดนี่ แม่มัน
เอาไปจ้ะแม่จ้ะแม่เศร้าไป
วะ ทุบทำไมเขียว
เอาไป
ทุบทำไมเขียว
เศร้าแล้วบ่จ้ะแม่
เข้าไปค่ะ
โอ้
แม่
ยคันบ่มีน้ำแม่กับคู่แม่จะแม่ข่อยตายก็มอง
ถือตีนกูตอกแกเศร้าแขนจัดปัด
เอา อีปอน
ไม่หยัง
เดี๋ยว
เออ
น้ำมนต์ก็นั่นแม่
อ้าวตายห่าเจ้าแม่เฮ็ดเองกินเองสิฮะเนี่ย
แม่ มัน
พอดีละโอ๊ตจะแม่กินน้ำล้างตีนเจ้าของ
เอาพอดีเส้นหมายว่าหลอกสิพากูเฮ็ดหยังต่อบัด
เอาอีหาเขาถวายของใส่ใบเหมือนแล้วฮักกะทองสารพันถวายตัวเพราะว่าสารพันบ้านโศกไปแข่งใส่ก็ได้ที่หนึ่งเขาต้องทองสารพันถวาย
นี่ โอ้
แต่ว่า
เดี๋ยวโอ๊ต
ไม่อย่าง
กูบ่ท่านเสียมาจะแม่ศักดิ์สิทธิ์
เป็นอย่างอีก
ไม่หยัง
จูดมันกระโพกเสียจะแม่สักก่อน
ฮะ
จูดกระโพก
อันแม่จะแม่จริงๆกระโพกว่าแตก
กระโพกตัวใส่กูบ่มีกระโพกกูมีแต่ทูบมันจูดได้อยู่
นี่กระโพกกูเตรียมมาแล้วนี่
ใส่อีเขียวจูดลูกเขียว
นี่มึงจูดอีแฮมึง
นี่
แสดงว่าอีเขียวบาบุญกระโพกไว้แม่นมา
ฝาบนกับ
กูเห็นแต่ขาจุดน้ำงั้นอยู่มึงสิมาจุดน้ำเจ้าแม่มันผิดไปได้ยุติ
แต่ว่ามื้อนี้กูคิดแล้วกูสิจูดใส่ปากเจ้าแม่เด้อมื้อนี้ พระเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์อีหลีกระโพกว่าแตก แต่ว่ากูล่องเบิ่งสะก่อนนั่นแรกมันสิแตกบอกกับเผลอ
ออด ขันห้ามันกระโพกแตก
ไปหยัง
ก็แม่คือบอลเลียนพังคือขันขาดนี่บ่
ว้าว
ด้วย
กูเห็นอีหาเมื่อก่อนนะกูเห็นหลานกูเห็นตั้งแต่ละฟองออกลิ้นยาวขาดลาดอีหามึงทองไข่ก็มองกูแล้ว
มิฉะนั้นเจ้าแม่กับผีกระขากว่าต่างกันเดี๋ยวกูลองเบิ่งก่อน
แล้วมึง
ตำรวจถือบดาครับพี่จูเอ้ย
มีจัด
นี่
เอาก็ว่าแตกกับกระโพกลาดไหนเนาะบาดนี้
ลองมึงอีกดอกนึงกระดับ
เอา วันนี้กระโพกจูดอีอันเล่นอันอีหลีบ้าแตกวันนี้ไปจูดปากซะใจไม่เห็นจะไหนมันจะสีแตกบาดเนี่ย
กระ โพกกูถือน้ำเดี๋ยวกูลองมา แตกบ่เนาะบัดนี้เนาะ แตกซะ
แม่ หนีโคตรเง่าแตกอีหลีอ่ะ แม่ปากจะแม่ที่ไม่ได้เป็นสยกรรมไม่ชุติพร
มึงปากสีกแน่ๆอีเจ้าแม่
จะหยาบอี
อ้าปากขึ้น มื่อนี้กับพวกเนี่ยเดี๋ยวว่าได้แต่งเดี๋ยวมื่อนี้กับพวกกัน อ้าปาก เออข้าเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์อีหลีกับพวกอย่าแตกเลย หนี่อยู่ซื่อ
จะติง เอ๊ะ ไปละ สาสีอีหลีอ่ะ
เอ้ยว่าแตกอีหลี
ไปเบิ่งแน่เบิ่งแค่เอ้ย
ไม่ยังอีก
ลุกลุกลุก ลุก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  ลุก
ไม่อยากบุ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 ก
มันมาลูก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 
โอ้
โอ๊ย
เปลี่ยนชุด
โอ๊ย ไอ้อีหามึงบาบทนะมึงมาเปลี่ยนชุดให้เจ้าแม่เจ๋มึงเอาชุดมาชุดดี
ร้อยหนึ่ง
ถ้าแล้วแก้ผ้าจังสันมันแห้งหนาวอ่ะ
แง่มึงอีโอด
โอ้ยเนาะ
สมมางานปลาไหลอยู่ดอกถอดสุดออกแทงคือปลาไหลครับ
อีปอนบัดนี้ทองสารพันเนื้อบาทนี่
เออพากูว่าจะตัวมันสิไก่เวลาเพื่อนเลย
อีหาหมองนางก็เปลี่ยนแต่กูก็ไม่ได้เอาศาสตร์มาบัดนี้
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยเอ็นอะมาอยู่กูเร็ว
ป้ากูป้า มันไปได้สารหักไม่ได้มาปู ในห้อง
มึงไปลากเอาศาสตร์ผู้ใดมาอีหามาไงแท้
แต่ได้ไง
ฮะ
แต่ได้ไง
เดี๋ยวมันมาอีหยังก่อ
สารลักได้อยุแฟดหลังหลัง
โอ้ย มันเป็นตำรวจไปปูสีกันจะไม่หน่อยสิ
เอาผ้ามาขอ
นางลง การเป็นสารพันนี่
เออ
มันต้นเสียงเนี่ยจะเป็นคนเสียงดีและขึ้นเสียงสูงให้มวนมวน
เอาว่างานได้แซมกับมึงก็ไปพาบัวขึ้นฮะ
กูตี
เออพาบัวขึ้น
เออเดี๋ยวอันขึ้นเสียงสูงๆนะปอนเนาะ
เออเอาเสียงสูงสูง
เดี๋ยวเด้อถ่ายจะเข้า
การบอกเสียงสูงน่ะมันจะได้ไพ่หรอก โอ้ยหาบ่ใส่มา ไม่อยากโอ๊ย
เอ้า แต่มาให้ขึ้นเสียงสูงมากูก็ขึ้นมาพี่รวดเร็ว
โอ้ยกระเทยไอ้มันก็มาขึ้นนั่งลั่นสั้นหกละโดดลงมาเนาะอีปอบมึงจะเป็นเรื่องปืนกันซะ ให้บอกขี้สูงสูงแหม
โอ้ว้าวขี้สูง
เออ
โอ้ยมึงกับบ้าว่าจักสันเนาะอีห่า
กับเปลือกปวด
กูแหกปวดขาอยู่
เนาะ เร็วๆฮะน่ะ
ให้กูไปขึ้นต้นเสียงวะตี
เอ็นเอาเสียงหวานหวานมวนมวน
เสียงมันหวานมันมวนหมูจังหวานนั่นไหนแม่นบอ
อ่า
หลอก
โอ๊ย หล่อนะมันตลกระเบียบ
เอาเลียนแบบก็ที่เป็นอย่างภาษาอีน้ำกับลูกถีบแล้วก็เข้าในตัว
หล่อ
อนกยกตีนคืน
เออ
โอ้มือ ฟังได้พี่น้องสารพัดมาโสบ่เคยแพ้ผู้ใดค่ะไปแข่งใส่ได้แต่ที่หนึ่ง
อ่ะ
พร้อมไป
พร้อมเร็ว
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต จะมึงว่าแม่มึงอยากจะดิ
ปากเกือกกระแทกที่หนักสินั่งอยู่
มึงว่าอีหยังมึงปากกึ่งมึงว่าบ่เขามึงตึกยาว่าให้เขาอื่นเขาว่า
หรอ
บอกว่าเป็นกันจะบอกน้ำมงอีแห้งพ่อใส่
อีสัตว์กูแห้งยันคนว่าเปลี่ยนอยู่
กูว่ามันช้าพูดว่าทำนองนี่โอ๊ต
ทำน้องใด
ปรับที่ขึ้นอีกปรับบีดขึ้นอีกจักหน่อยเนี่ย
แบบกระชับกระชับได้ไหมบ่
เออกระชับกระชับมันยืดเวลาเพื่อน
นะโมมินิ
ตี
กูไปแข่งยูโรบินสันสยภูมิได้ที่หนึ่ง
ตีเอาพักกูว่าเนี่ย
อันหมื่นหาอีแฮ
อย่าพ่อให้นะโมมินี่
นกเมื่อคืนกูจะพามา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต หัวหาเมมึงอย่างไร
นี่บอลน้ำมนต์นี่มีมึงแถว
แต่ไม่นี่นะเดี๋ยวมาจะไหนขันมายากกว่านะโมธรรมดานะตัว
เอาผู้ใดล่ะสุดความนั้น
จะเป็นมาตกแต่พี่น้องเนาะ
ไม่หยัง
สิมานาโมมินิอย่างมิถิตตลกมินิละบัดนี้
คือว่าจะใส่คุณเดียว
เอา มันดึกแล้วบ่ให้เล่นจบเรื่องเสเตยให้พี่น้องฟังกันสามก่อน
เอาไปหนีแต่ไม่เฮาจะน่ะ
ป้าเต้ยบ่บานี
เตยจากสามก่อนครับกุหลาบแดง
เต้ยจังไหนร้องเพลงบ่เป็นอ่ะ
เอาคือสิปึกแต่ เป็นพระเอกเก้าโมเมนต์ตี
พระเอกเก่าจังไหนเป็นหมอลำมา23 ปีบอกก็ได้จับไปก็ยืมคนใจแฟนจักเทีย
วัดไปเรียนตะไมติ
เออ
ครับพี่น้องขออนุญาตบัตรคำครับบัตรนี้สิเตยคันสามก่อนครับกุหลาบแดงฝากใจสถานตะวัน และก็ฮักล่าผาแต้มครับก่อนสิเข่าโชว์ช่วงต่อไปกันแล้วกันครับ